Ranger XL Plus ทั้ง Open Cab และ 4 ประตูจะมีแอปพลิเคชันพิเศษที่มีเฉพาะ Ford เท่านั้นนั่นก็คือตัวแอปพลิเคชัน FordPass FordPass จะเป็นแอปพลิเคชันที่จะเข้าไปทำการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของท่านนะครับเข้ากันกับตัวรถยนต์ โดยที่ตัวแอปพลิเคชัน FordPass ทำได้นะฮะจะสามารถแจ้งเตือนเรื่องของสถานะต่างๆของตัวรถยนต์รวมไปถึงการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ เสริมเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย และก็ยังมีเรื่องของการบริการ อย่างเช่นการนัดหมายเข้าศูนย์บริการต่างๆ ก็สามารถสั่งการผ่านได้ที่ตัวแอปพลิเคชัน FordPass อีกเช่นเดียวกัน ส่วนวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะฮะกับตัวแอป FordPass เริ่มต้นจากการที่ให้เราเข้าไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันนะครับตามแล้วแต่แพลตฟอร์มของโทรศัพท์มือถือของเรา ถ้าเป็น iOS ก็โหลดบน App Store แล้วก็เป็น Android นะครับก็ใช้งานโหลดบน Play Store นั่นเอง หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราแตะไปที่ตัวแอปพลิเคชันเลยครับขั้นตอนที่ 1 ตรงนี้ให้เราเริ่มทำการกรอกชื่อนามสกุลของเรารวมไปถึงอีเมลและรหัสผ่านครับเพื่อเริ่มต้นในการสร้างบัญชี เมื่อเราทำการกรอกขั้นตอนที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เราทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือส่วนตัวของเราลงไปครับ หลังจากนั้นให้เราทำการกดเพื่อรับรหัสยืนยันสำหรับในการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ activate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวระบบจะทำการยืนยัน แล้วก็จะมี SMS หรือข้อความเข้ามาที่ตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าเราได้สามารถลงทะเบียนเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนั่นเองลำดับถัดมาครับจะเป็นการนำเอาตัวรถของเรานะฮะเข้ามาสู่ในตัวระบบตัว Ford Pass ซึ่งวิธีการนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องนำเอาตัวเลขตัวถังรถของเรานะฮะซึ่งสามารถดูได้จากตัวสมุดการรับประกัน หรืออีกส่วนหนึ่งครับจะอยู่ตำแหน่งของจุดบริเวณกระจกบังลมหน้ารถ ซึ่งอยู่ทางด้านมุมล่างนะครับในตำแหน่งของตัวบริเวณฝั่งคนนั่งนั่นเอง เมื่อเราทำการกรอกเลขตัวถังของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวระบบจะทำการค้นหารถและจะเข้าสู่หน้าจอเพื่อทำการยืนยันให้เปิดใช้งานยานพาหนะครับ และหลังจากนั้นให้เราไปทำการยืนยันที่ตัวหน้าจอระบบซิงค์หรือเครื่องเสียงของเราภายในรถยนต์ให้เราทำการยืนยันที่ตัวมือถือของเราอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เราทำการ activate เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งบนโทรศัพท์มือถือและตัวรถยนต์ของเรา เราจะพบว่าหน้าจอของเราครับจะเป็นรูปรถยนต์แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆที่อยู่บนตัวรีโมทที่เป็นกุญแจของเรานั่นเองก็คือตัวสัญลักษณ์ล็อกและปลดล็อกเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับการเชื่อมต่อในระบบของ Ford Pass สำหรับการใช้งานตัวแอป Ford Pass นะครับซึ่งในส่วนที่เป็นในตัวรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากแต่อย่างใดครับผมโดยพื้นฐานตามหลักนะครับจากบริเวณหน้าจอที่เราเห็นกันอยู่เราจะพบในส่วนตัวเมนูแถบด้านล่างนะครับซึ่งเป็นคำว่าหน้าแรกรถยนต์บริการแล้วก็การค้นหานั่นเองซึ่งในส่วนหน้าแรกตรงนี้จะเป็นการใช้งานตัวฟีเจอร์ที่เสริมขึ้นมาที่ถูกติดพ่วงกันกับรถยนต์แล้วก็ตัวระบบแอป Ford Pass เริ่มจากตัวด้านบนครับผมคำว่าของฉัน Ranger RA นะครับเมื่อเราแตะลงไปครับเราสามารถที่จะเพิ่มรถได้นะฮะโดยการที่ว่าสมมุติถ้าเกิดเรามีรถอีกสักคันหนึ่งนะครับซื้อ Ford เป็นคันที่ 2 แล้วเราอยากที่จะใช้งานตัวระบบ Ford Pass โดยการควบคุมรถผ่านตัวแอปพลิเคชันผ่านมือถือของเราเพียงเครื่องเดียวก็สามารถกรอกเลขตัวถังเพิ่มเติมลงไปได้จากตรงนี้นั่นเองฮะ ในส่วนถัดมาครับทางด้านขวาตรงหมวดคำว่าบัญชีนะครับเมื่อเราทำการแตะเข้าไปปุ๊บครับเราจะเห็นสถานะนะฮะในส่วนของตัวรถยนต์ของฉันเราสามารถเพิ่มรถจากช่องทางนี้ได้เหมือนกันแล้วถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของการรับข้อความเข้าหรือรวมไปถึงการตั้งค่าในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass ในส่วนแถบด้านล่างที่เป็นปุ่มเมนูของเรานั่นเองนะทีนี้ถ้าหากผมแตะลงไปที่คำว่า My Ranger RA ที่มีรูปรถของเราอยู่นะครับเมื่อเราทำการแตะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นข้อมูลต่างๆนะครับก็จะเป็นการตั้งชื่อรถยนต์ของเรานะฮะรวมไปถึงมีการแจ้งตัวเลขป้ายทะเบียนมีเลขตัวถังแล้วก็รุ่นรถของเรานั่นเองซึ่งในส่วนข้อมูลตรงนี้เราจะสามารถแก้ไขได้ในบางส่วนนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมแตะไปที่คำว่าแก้ไขเราจะสังเกตครับว่าเราสามารถตั้งชื่อรถยนต์เราได้แล้วกรอกหมายเลขทะเบียนของรถยนต์เราได้นั่นเองอย่างการยกตัวอย่างตัวนี้ผมก็จะทำการตั้งชื่อตัวรถนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นทำการกดบันทึกครับผมนอกเหนือจากนี้ครับในส่วนเมนูอื่นๆนะฮะก็จะเป็นในตัวส่งศูนย์ข้อความตรงนี้ก็จะเป็นการรับส่งข้อความโดยเฉพาะจากทาง Ford นะฮะเข้ามาสู่ในตัวแอปพลิเคชันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนเรื่องของการนัดหมายต่างๆรวมไปถึงการ activate ข้อมูลต่างๆนั่นเองครับ ลำดับต่อมานั่นคือในการตั้งค่านะฮะเมื่อเราทำการแตะเข้าไปครับตรงนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อหรือรวมถึงรหัสการใช้งานตั้งค่าต่างๆก็จะเป็นการเข้ามาเซตเรื่องของบัญชีที่เราเชื่อมต่อกับตัวระบบ Ford Pass นั่นเองส่วนอีกหัวข้อหนึ่งครับนั่นคือตัวผู้แนะนำเมื่อแตะเข้ามาแล้วเราจะเจอคำว่าเบอร์ติดต่อแล้วก็อีเมลนะฮะตรงนี้จะเป็นการเข้ามาสอบถามครับเรื่องของตัวระบบการใช้งานต่างๆซึ่งตรงนี้ก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับเมื่อเราทำการกลับมาสู่หน้าจอหลักของเขาแล้วนะครับในตัว Ranger รุ่น XL Plus นะครับทั้งแคปและ 4 ประตูจะสามารถควบคุมการล็อกและปลดล็อกได้จากตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass นะฮะโดยวิธีการใช้งานนะฮะเราทำการกดปุ่มค้างปุ่มใดปุ่มหนึ่งในฟังก์ชันที่เราต้องการใช้งานยกตัวอย่างเช่นว่าอย่างตอนนี้ผมต้องการที่จะล็อกรถนะครับผมแตะเป็น1ครั้งครับแล้วก็กดค้างไว้สักครู่ครับผมจนสัญลักษณ์ตัว โลโก้ของเขามีการโหลดขึ้นมานะฮะ สักพักครับผมเดี๋ยวตัวรถก็จะมีการล็อกตามคำสั่งของเรานั่นเองต่อมาครับนั่นคือเมนูในแถบคำว่ารถยนต์ของเรานะฮะเมื่อเราแตะเข้าไปแล้วนะครับตรงนี้จะมีการแสดงสถานะระบุครับว่ารถยนต์ของเราตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับของในแผนที่ในประเทศไทยรวมไปถึงระยะทางนะครับของตัวน้ำมันในถังว่าจะวิ่งได้อีกสักประมาณกี่กิโลซึ่งตรงนี้จะเป็นประมาณการเฉยๆนะครับการใช้งานจริงอาจจะมีการ มากหรือน้อยไปกว่านี้ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดผมแตะตัวข้อความนะฮะที่ด้านหน้าของเขามีสัญลักษณ์เป็นตัวอักษรชี้นำทางนะครับ สมมุติผมแตะเข้าไป ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันนะครับในการค้นหารถของเราว่าเราจอดอยู่ที่ไหนนะครับ โดยการระบุตำแหน่งของเขานะครับจะใช้เป็นลักษณะที่ว่าเป็นการระบุตำแหน่งแบบใกล้เคียง เมนูถัดมาครับนั่นคือตัวการบริการนะฮะเมื่อเราแตะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นคำว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะฮะตรงนี้จะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง สมมุติถ้าเกิดว่ารถเรามีปัญหาน้ำมันหมดนะครับหรือว่ารถเสียยางแตกนะครับยางแบนตรงนี้สามารถเรียกบริการช่วยเหลือฉุกเฉินได้นะครับเมื่อเราทำการแตะลงไปปั๊บนะฮะตัวระบบเขาจะบังคับให้เราทำการกดโทร เมื่อผมกดตรงนี้เมื่อไหร่จะเป็นการโทรออกโดยทันทีครับส่วนอีก 2 เมนูที่เหลือครับจะเป็นการนัดหมายเข้ารับบริการ สมมุติถ้าเกิดผมแตะเข้าไปครับแล้วกดค้นหาผู้จำหน่าย ตรงนี้จะเป็นการค้นหาผู้จำหน่ายครับว่า ศูนย์บริการที่ใกล้สุดของเรานะครับในตามแต่ละตำแหน่งที่เป็นศูนย์ฟอร์ดที่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับอยู่ตำแหน่งบริเวณไหนบ้าง ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ความสะดวกครับว่าเราอยากไปที่ไหน ต่อมาครับในส่วนของตัวคู่มืออ้างอิง เมื่อเราแตะเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีการบอกครับผมว่าตัวระบบ FordPass นะฮะจะมีการแจ้งเตือนในส่วนต่างๆ ของตัวรถอย่างไรบ้างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ตัวแอปพลิเคชันสามารถแจ้งเตือนได้นั่นเองครับ ในส่วนเมนูสุดท้ายครับการค้นหาตรงนี้ก็จะเป็นการค้นหาตัวแทนจำหน่ายหรือนะครับสุดท้ายครับในเมนูคำว่าค้นหาครับเมื่อเราแตะเข้าไปปุ๊บนะฮะตรงนี้จะเป็นการเข้ามาตรวจสอบค้นหาศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดบางทีบางครั้งเราอยากจะไปศูนย์ไหน ศึกษาข้อมูลดูข้อมูลก็สามารถดูได้จากตัวเมนูตรงนี้ในตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองครับ